สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคนะครับ การแกะถุงนะครับ ว่าบางครั้งเราไปตลาดนะครับ พ่อค้าแม่ค้าอาจจะ มัดปากถุงมาให้เราแบบ ตายนะครับ เงื่อนตายนะครับ ไม่ใช่เงื่อนกระตุกนะครับ หรือบางครั้งเป็นเงื่อนกระตุกเราหิ้วไปหิ้วมานะครับ ก็อาจจะ หลุดนะครับ ก็กลายเป็น เงื่อนตายนะครับ แบบ แกะยังไงก็ไม่ออกนะครับ บางท่านก็ฉีกถุงนะครับ แต่ผมมีเทคนิคนะครับ เราก็จะพัน บริเวณปลายของ ถุงเรานะครับ พันไปเลยครับ พันแบบนี้นะครับ พันเพื่อให้ เขาแข็งนะครับ แล้วเราก็สามารถแทงกลับคืนไปได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ ไม่ยากนะครับ ถ้าเราไม่พันแบบนี้นะครับ ก็ไม่สามารถ ดึงออกได้นะครับ ครับผมจะทำดูอีกรอบนะครับ นะครับ ก็พันแบบนี้เลยนะครับ พันเพื่อให้ เขาแข็งนะครับ แข็งแล้วเราก็ดันกลับไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเราก็แทง ออกมาเป็นช่องเป็นรูนะครับ แบบนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ